ค่ะ วันนี้ค่ะเรามาทำโครงการจิตอาสาค่ะเราทำดีด้วยหัวใจค่ะ
คุณที เมื่อ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ
ที่วัดดอกไม้ค่ะอำเภอ สามโคกตำบลบางเตย จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ความเคารพขอเชิญนั่งบนเวทีนะครับเพื่อเปิดตัวโครงการ
แล้วก็จะมีในอำเภอนะคะเป็นประธานในพิธีค่ะ
ตลาดนะครับ
พร้อมด้วยนายกอบตนายกเทศบาลค่ะ
สำนักงานท่านประธานในเวที
แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ มารวมพลังช่วยกันทำความดีค่ะ
จิตอาสาพระราชทานเก้า
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรง
ทำความเคารพ ผู้บัญชาการจิตอาสาพระราชทานเก้าศูนย์สี่อำเภอสามโคกประธานในพิธี ตรงหน้า ไม่หัก เป็นพิธี มือลง ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานครับ
ให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกาย
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมุ่งหวังให้พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของชุมชนชุมชนส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สร้างความผูกพันในสี่สถาบันหลักของชาติคือสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์รวมทั้งประชาชนซึ่งเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่ในวันนี้ที่ท่านทั้งหลายได้มาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้เพื่อร่วมพิธีเปิดและร่วมมือร่วมใจทำกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สามดูแลรักษาความสะอาด พัฒนาภูมิทัศน์กิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ค่ะ
อาสาพยาเก้าศูนย์สี่ และผู้เข้าร่วมพิธี ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตรงหน้า ไม่หัก ผู้ร่วมพิธี มือลง ต่อไปนะครับเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ป้ายนะครับ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้
สวัสดีครับวันนี้ก็ได้โอกาสมาถ่ายทำอยู่ที่บริเวณ วัดดอกไม้นะครับ ตำบลบางเตยนะครับอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับวันนี้จิตอาสานะครับโครงการจิตอาสานะครับเราทำความดีด้วยหัวใจนะครับวันนี้ก็มีท่านนายอำเภอ สามโคกนะครับพร้อม ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็มีท่านนายกเทศบาลและนายกอบตนะครับทุกตำบลนะครับที่มา รวมพลังกันอยู่บริเวณในจุดนี้นะครับ ทำความสะอาดนะครับบริเวณ ที่กำหนดไว้บริเวณแนวถนนแล้วก็บริเวณภายในวัดดอกไม้นะครับวันนี้นะฮะ
ทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรว มเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
สามโคกนะครับท่านนายกหัวหน้าส่วนราชการมาร่วมกันปลูกต้นไม้ ในวันสิ่งแวดล้อมโลกและวันจิตอาสาเนื่องใน วันพระเอ่อ พระราชสมภพของ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือ
เป็นโครงการจิตอาสา
ค่ะ
เราทำความดีด้วยหัวใจครับวันนี้อยาก ความรู้สึกในใจของท่าน นายอำเภอหน่อยครับ
ค่ะจริงๆแล้ววันนี้นะเป็นวันสำคัญนะคะวันคล้ายวัน วันพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะวันนี้ทางอำเภอสามโคกนะคะ แล้วก็ทางเทศบาลตำบล บางเตยนะคะได้ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจวันนี้ก็มาทำความสะอาดนะคะพัฒนาที่วัดดอกไม้ตำบลบางเตยเนี่ยค่ะเพื่อจะมีการปลูกป่าปลูกป่าปลูกต้นไม้ด้วยค่ะเพราะว่า จะเป็นวันวันต้นไม้โลกด้วยค่ะแล้วก็ได้มีการพัฒนา วัดดอกไม้นี่นะคะก็ทำความสะอาดแล้วก็มีทางทำถนนถนนที่ชำรุดนะคะภายในวัดนะคะทางเทศบาลตำบลบางเตยก็ได้เอากองช่างมาด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะ
ครับ ครับ
จิตอาสา ของอำเภอสามโคกนะคะ ได้รวมพลังกันในวันนี้ทั้งหมดนะคะ สิบเอ็ด ตำบลนะคะ มาร่วมพัฒนาณวันนี้
ครับ อ่าครับแล้วท่านนายก
ทุกตำบลนะครับที่มาร่วมงานทำความดีโดยใหญ่วันนี้ครับโดยเฉพาะ ได้มีส่วนร่วมกับท่านนายอำเภอในวันนี้ใจมากครับ
อ่าครับขอบคุณมากครับ นี่แหละครับการทำความดีด้วยหัวใจนะครับวันนี้นะฮะ
แต่ก่อนก็ตัวคนเดียว เดี๋ยวนี้ก็ตัวคนเดียว ความสุขไม่เคยแห้งเหี่ยว สนุกด้วยตัวคนเดียว แต่ก่อนก็ตัวคนเดียว เดี๋ยวนี้ก็ตัวคนเดียว ความรักก็ไม่ยึดเหนี่ยว สนุกด้วยตัวคนเดียว ก็เป็นอย่างนี้มันสุขใจมันสุขใจเหลือเกินได้ทำอะไรทำอะไรมันก็ดูเพลิดเพลินไม่ต้องวุ่นวาย กับใครมากมาย ก็เป็นอย่างนี้แล้วมันสุขใจมันสุขใจเหลือเกินได้ทำอะไรทำอะไรมันก็ดูเพลิดเพลินไม่ต้องไปแคร์ กับใครมากมาย
เป็นไงครับอร่อยไหมครับก๋วยเตี๋ยว
ก็อยู่ฉันตัวคนเดียว
อร่อยไหมครับ
ไม่คิดว่ามันเป็น
อ๋อกินกี่ชามนะครับเนี่ย เนี่ยผมว่ามาบางเตยนะไม่ผิดหวังนะฮะ เนาะ อ่ากินทานก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยนะฮะ อืมดูดิแม้แต่น้ำน้ำยังสดน้ำนะฮะ มามาจากอ่าอบตไหนครับ ฮะ อ๋ออบตสามโคกนะครับ
ได้ทำอะไรทำอะไรมันก็ดูเพลิดเพลินไม่ต้องวุ่นวาย กับใครมากมาย ก็เป็นอย่างนี้แล้วมันสุขใจมันสุขใจเหลือเกินได้ทำอะไรทำอะไรมันก็ดูเพลิดเพลินไม่ต้องไปแคร์